ไว้สัก 3-4 คืน
อ๋อ อันนี้คือเตาถ่านกะ
เจ้า
แล้วดินนี่เขาลุกไหนมาครับ
ที่ละ ดินขุดจากไอ้ในเต๋านะ ขุดออกมา แล้วเอามากองไว้ แล้วก็เอาตั๋วเนี้ยมาผสมก่อกับไอ้
ผมก็นึกว่าไปเอาดินอันตี้อื่นมา นี่ตัวผมเข้าใจนะครับ ดินในนี่นะครับ
ของเข้าอะ
ไหลย้อนปิ๊กมาเหมือนเปิ้นมีเหล้าอ่ะ มันก็ปิ๊กมาเป๋นน้ำหยดอ่ะ น่าจะอันน้ำส้มควันไม้
มันไหลลงหลังคากะแม่หลวง
อ๋อ ไหลลงในท่อ
ในท่อ
มันเป๋นต่อควันน่ะ เฮาดังไฟปุ๊บเนาะ เฮาจะบ่หื้อควันมันกระจายเนี่ย คือใส่ต่อเนี่ยบ่หื้อควันมันกระจาย คือควันขึ้นข้างบน
มันเหมือนกับ
พอขึ้นบน
กันเหล้านะ ต้มเหล้าอะ
น้ำหยด
มันก็จะหยดลงมา
มันจะหยดลงมาเป๋นเนี่ย
ถ้าหลวงก็ไปเจาะรูไว้ตี้นี่
น้ำ
ก็จะไหลย้อนลงมา เฮาก็เอาน้ำพุตวงไว้
เตื้อเขาจะรอเย็นดีกว่า แม่หลวงครับ
บ่ต้องเจ้า
ต้องเลยอะครับ ไม่ใช่ มันก็จะ
ได้ประมาณ 5-6 สิบ แล้วแต่ไม้เปียกไม้ชื้น
โอ้ย
ไม้
โอ้
นี่จะเป๋นน้ำเลยเนาะครับ
อันนี้
น้ำนี่ต้อง
แม่ก็เอารักษาไว้ประมาณ 6 เดือนนึ่งจะใจ๊ได้ สลับกั๋น อันใดตี้มันใจ๊ไปก่อนเฮาก็อัน
อันนี้เต็มหมดเลยกะค่ะ มีหมดเลยกะ
ขายไปเลย
ลิตรนึ่งแม่หลวงขายเต้าใดเจ้า
แม่จะขายลิตร 40
เจ้า
แล้วแต่ถ้าเปิ้นเอาเยอะเขาก็ขาย เข้มข้นเนาะ เลือกจะไปว่าของต่าง ตอนนี้ถ้าเดือนหนึ่ง
อืม
แม่ฟัง
อืม
ใส่แน่นบ่แน่นว่ะ
เจาะทะลุไปกัน
เจาะ
เยอะแค่นี้
แล้วก็
แล้วจะปล่อยไหม้ ไหม้เข้าคนเดียวอะ
เออ
ไหม้เข้าแต่น้อยแต่น้อยแต่น้อยอะ
แล้วเขาก็กี่วันเขาถึงจะปิด
กี่วันถึงจะปิด เอาจ๋นมันสุก เอาจ๋นมันเป๋นถ่าน ว่าเฮาจะฮู้โดยวิธีควันมัน ผ่อควันมัน ควันธรรมดาเนี่ย มันก็จะเป๋นควันขาว
ครับ
ถ้าถ่านสุกเต็มตี้เป๋นถ่านแล้ว ควันมันก็จะเป๋นสีฟ้า
อ๋อ
ถ้าสีฟ้าเมื่อใดเฮาก็ค่อยมาปิด
อ๋อ ถ้าสีฟ้าปุ๊บ เฮาก็มาปิดเปาะนี้มันเลย
ปล่องควันอยู่ใน อ๋อ
ครับ
ในนี่จะเป๋นตี้ดังไฟ พอดังไฟติดปุ๊บ มันเหมือนเปิ้นยัดเตาบ่มอะ จะเร่งไฟ มีไฟมันยังมีอยู่ตี้เฮา
อ๋อ มันไหม้บ่ปอหรือต้องเติมไฟอะ บ่เติมเลยเนาะ
จุดเตื้อเดียว
อ๋อ
มันก็จะอบในตั๋ว
จ๋นเปลี่ยน ควันเปลี่ยนสีมาแล้วก็ปิดเลยมั้งครับ ปิดอบไว้สัก 4 วัน
คือแล้วแต่ไม้ ถ้าไม้แห้งก็จะใจ๊โวยหน่อย
ความชื้น
ถ้าไม้เปียะมันก็ใจ๊เวลา ไม้แห้งก็ใจ๊เวลาจะ
อันนี้ไม้
ไม้จี่เจ้า ค่ะ กระถิน ไม้ทุกอย่างเป๋นถ่านได้หมดเลย แต่ว่า
กระถินนี่ก็ได้ก่อเจ้า กระถินต้นใหญ่ๆ เนาะ
บ้านผมนี่เขาเอาไม้มะขาม
มันต้อง น่าจะเผาเมินได้ไหมหลวงนะ มะขามนี่
เหมือนเดียวกั๋น
เวลาใกล้ๆ กั๋น
แต่นี่สุดยอด มะขามนี่ดีนะ ถ้าเป๋นไม้ป่า
อ๋อ เปิ้นทำปล่องควันเรียบร้อย มันย้อนปิ๊กคืนมาบ่ คนเฮานี่ก็สุดยอดเนาะ ภูมิปัญญา
ส้ม น้ำส้ม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวอัน
น้ำส้มควันไม้
จะรบกวนแม่หลวงนะ
เอาดินตี้อื่นมาตวยมานี่ครับ เอาดินตี้เฮาขุดเนี่ยครับ
เอาฟอกขึ้นไปใหม่ แต่ก็อันแรกสุดก็น่าจะเอาต้องมาจากตี้อื่นของเรา เพราะจะมาจากตรงนี้เลยครับ
ขุดจากเนี่ย
เอาพื้นตรงนั้น
เอาพื้น เอาไว้ข้างๆ ก่อนเนี่ย นี่เดี๋ยวผสม ผสม
ก๋านก่อสร้างอย่างนี้ เฮาต้องเตรียมเครื่องมือ เตรียมมือ เจาะอย่างไว้เรียบร้อย
เดี๋ยว
ไม้ลง
ลงมันไปตรง
เราลองเผา
ที่แรกเห็นว่าเอมันต้องใจ๊ดินเยอะ มันต้องเอาดินอื่นมา แต่เอาดินในยักษ์ ดินโมง
เนี่ย ในมันเป๋นไม้ไง เอาไม้ไปแทน